บทที่สามสิบเจ็ด ผู้ประกาศเสียงตามสาย ครั้งนี้อันที่มู่จิงเจ๋อทำยิ่งแตกต่างจากคราวก่อน สไตล์ยังคงเป็นผีเสื้อแต่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ใช้วัสดุผ้าลูกไม้จับคู่สีฉูดฉาดชวนให้คนไม่อาจละสายตา แล้วยังมีกิ๊บติดผมทรงผีเสื้อคราวนี้ไม่ได้ทำจากผ้าแต่ใช้วัสดุแปลกใหม่จำพวกผ้าตาข่ายเนื้อบางเบาผสานกับลูกปัดและไข่มุก ขยับที่หนึ่งก็ราวกับปีกขยับได้เหมือนกับผีเสื้อทำท่าจะบินขึ้นมา ดวงตาเสียวเป่ยเป็นประกาย นะคะมันสวยมากเลย หนูก็อยากได้ อันนี้นะเก็บไว้ให้หนู แต่ตอนนี้หนูยังเอาออกไปข้างนอกไม่ได้นะ รอให้วางขายแล้วถึงใช้ได้ เสียวเป่ยไม่เต็มใจแต่ก็พยักหน้าอย่างว่าง่าย ค่ะ เดี๋ยวนะจะทำรูปแมลงปอให้หนูด้วย ทำให้หนูคนเดียวเลยดีไหมจ้า มู่จิงเจ๋อเห็นเธอรู้ประสาขนาดนี้ทั้งโล่งใจและปวดใจ เด็กน้อยไม่ดื้อไม่สนเพราะไม่มีคนประคบประงมให้ท้ายพวกเขา หลังจากเศร้าตรงเศร้าซีเรียนข้ามชั้นแล้วก็ทำได้ดีมาก แม้ว่าอายุน้อยที่สุดแต่กลับเรียนเก่งที่สุดครูชมกันใหญ่ วันนี้ครูสอนภาษาจีนคนใหม่ที่เป็นครูประจำชั้นฝากเซาซีมาเชิญมู่จิงเจ๋อไปที่โรงเรียน เมื่อก่อนเวลาที่พวกเขามีธุระของโรงเรียน จะไปหาเจ้าหลาน แต่หลังจากมู่จิงเจ๋อไปเมื่อคราวก่อนทุกคนจะมาหาเธอแทน เห็นเธอเป็นผู้ปกครองไปแล้ว มีเรื่องอะไรเหรอ ความคิดแวบแรกของมู่จิงเจ๋อคือเซาซีคงไม่เกิดเรื่องขึ้นอีกหรอกนะ คราวนี้ผลคะแนนในชั้นเรียนใหม่ของเขาดีมาก ไม่รู้ครับ เขาส่ายหัวเขาสงสัยแต่ก็กังวลนิดหน่อย หลังพักเที่ยงมู่จิงเจ๋อไปที่โรงเรียน ทางอำเภอต้องการตีพิมพ์เรียงความของเด็กชั้นประถมออกมาเลือกจากทุกระดับชั้นยังแจ้งมาว่าครูแต่ละโรงเรียนสามารถส่งเรียงความของเด็กที่ได้คะแนนเต็มไปได้ ตอนเราส่งเรียงความที่เซาซีสอบข้ามชั้นเรียนไป ทางนั้นบอกว่าเรียงความของเซาซีแปลกใหม่มากผมคิดว่าครั้งนี้น่าจะลองดูคุณยินดีไหมครับ มู่จิงเจ๋อตาเป็นประกาย ยินดีแน่นอนค่ะ ครูประจำชั้นเห็นว่าเธอสนับสนุนก็ดีใจ ผมยังไม่ได้บอกเซาซีก่อนเพราะกลัวว่าเขาจะผิดหวังเขาอาจจะไม่ได้รับเลือกให้ตีพิมพ์ก็ได้ ลองส่งไปแล้วกันค่ะไม่แน่ว่าอาจได้รับเลือกก็ได้ ครั้งนี้ไม่ได้ก็ส่งไปอีก สักวันอาจได้รับเลือกก็ได้ มู่จิงเจ๋อดีใจมากที่ครูประจำชั้นคนนี้ไม่เหมือนกับจางเฟย งั้นก็ได้ครับ ผมเตรียมไว้แล้วละติดสแตมป์เรียบร้อยแล้ว คุณเอากลับไปให้ฉีหยางแล้วกัน ได้ค่ะ อ้อจริงสิยังต้องบอกคุณเรื่องหนึ่ง ถ้าได้รับเลือกผลงานอันนี้จะไม่ได้เงินค่าตีพิมพ์นะครับ แต่ทางนู้นจะส่งฉบับตัวอย่างมาให้ทางไปรษณีย์ ทราบแล้วค่ะ เรื่องนี้มู่จิงเจ๋อเข้าใจ เธอคิดว่าหลังจากนี้อาจจะหาซื้อหนังสือพิมพ์สำหรับเยาวชนรายสัปดาห์จะให้เซาซีส่งเรื่องที่เหมาะสมไปลงหนังสือพิมพ์ นี่จะได้เป็นการให้กำลังใจเซาซีเป็นการพิสูจน์ความสามารถเขายังอาจได้ค่าตอบแทน เรื่องอะไรจะไม่ทำล่ะ มู่จิงเจ๋อวางแผนอย่างขยันขันแข็งพลางออกจากโรงเรียนขณะไปถึงหน้าประตูโรงเรียนก็บังเอิญเจอผู้อำนวยการโรงเรียนพอดี เขากำลังยิ้มแย้มสั่งคนเคลื่อนย้ายของบางอย่างอยู่ พูดกันว่าหลังจากนี้โรงเรียนเองก็จะมีสถานีประกาศเสียงตามสายแล้วต่อไปทุกสัปดาห์ก็จะสามารถเข้าร่วมพิธีสวนสนามถือธงชาติสามารถประกาศเสียงตามสายให้นักเรียนออกกำลังกายได้ทุกวัน ระหว่างรอเรื่องเรียงความของเซาซี อีกด้านเสียวเป่ยถามมู่จิงเจ๋ออย่างประหม่าก่อนนอน นะคะผอ.บอกว่าโรงเรียนพวกเราจะมีประกาศเสียงตามสายแล้ว โรงเรียนข้างนอกมีนักเรียนทำหน้าที่พูดเสียงตามสายให้พวกเราลงชื่อสมัครหนูหนู หนูอยากลองดูไหม มู่จิงเจ๋อถาม เสียวเป่ยคลอเคลียมู่จิงเจ๋อถามเสียงเบา หนูทำได้ไหมคะหนูเคยเรียนสำเนียงจีนกลางแค่จากครูกับน้าแล้วก็เทปอัดเสียง เพื่อนร่วมห้องของเสียวเป่ยมีวิทยุที่บ้านพวกเพื่อนชอบกันมากเสียวเป่ยเองก็เคยฟัง วิทยุเป็นสิ่งหายากเป็นของราคาแพงที่แต่งงานถึงค่อยซื้อ การได้ฟังคลื่นวิทยุและฟังเทปเป็นเรื่องหาได้ยากมาก เทปคลาสเซสไม่ได้มีแค่เพลงยังมีเทปที่บันทึกเสียงภาพยนตร์ คนชนบทไม่ได้มีทางเลือกให้ไปดูหนังได้ก็ฟังจากเทปเอาทุกคนล้วนฟังเสียงหนังอย่างเพลิดเพลินฟังซ้ำหลายรอบสามารถจำบทนักแสดงได้ทั้งหมด หมู่บ้านในชนบทมีความบันเทิงน้อยเสียวเป่ยชอบฟังมากยังเลียนเสียงพูดได้เหมือนที่สุด เสียวเป่ยไม่มั่นใจ มู่จิงเจ๋อกลับคะยั้นคะยอให้เธอลองดู แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่าเสียวเป่ยจะเดินไปสู่เส้นทางด้านการแสดงหรือไม่แต่ลองดูก็ดี ต่อไปเมื่ออยากเข้าสู่วงการบันเทิงจริงๆเธอก็จะสบายยิ่งขึ้น ในนิยายเสียวเป่ยแสดงเก่งมากจุดได้เพียงอย่างเดียวคือ ออกเสียงไม่ดีนักเพราะเธอเคยหูดับไปครึ่งหนึ่ง ตอนเด็กก็ไม่ได้เรียนพื้นฐานสำเนียงจีนกลางภายหลังต้องลำบากตรากตรำกว่าจะทำได้ดี คราวนี้หวังว่าเสียวเป่ยจะไม่ต้องลำบากมากขนาดนั้นแล้ว เนื่องจากแรงสนับสนุนของมู่จิงเจ๋อเสียวเป่ยจึงกล้าไปลงชื่อสมัคร นักเรียนที่ลงชื่อมีห้าคนอีกสี่คนอยู่ชั้นประถมปีที่ห้าและปีที่หกมีแค่เสียวเป่ยที่เด็กที่สุด ผลการทดสอบกลับเป็นเสียวเป่ยทำได้ดีที่สุด เธอยังเขินอายอยู่บ้างแต่กล้าพูดที่สุดและประหม่าน้อยที่สุด และแล้วเสียวเป่ยก็ได้เป็นผู้ประกาศเสียงตามสายตัวน้อยด้วยประการฉะนี้ เสียงของเธอดังก้องไปทั่วโรงเรียนแล้วยังลอดไปถึงในหมู่บ้านต้าตง แม้ว่าตอนแรกยังแค่ประกาศแจ้งเรื่องง่ายๆสั้นๆแต่ก็น่าภูมิใจแล้ว มู่จิงเจ๋อเตรียมไว้ก่อนแล้วรอจนถึงตอนที่เธอได้ประกาศเสียงตามสายเป็นครั้งแรกก็มอบวิทยุให้เธอ เมื่อมีวิทยุแล้วก็สามารถฟังรายการวิทยุได้ฟังข่าวในวิทยุและก็สามารถเรียนรู้สำเนียงจีนกลางให้ดีกว่าเดิม ยุคนี้รายการวิทยุฮิตมากมีช่องฟังหลากหลายมีรายการสำหรับเด็กเหมาะกับเสียวเป่ย เพราะฐานะยังไม่ดีมากนักจึงซื้อวิทยุใหม่ไม่ไหวได้แต่หาวิธี สุดท้ายก็ซื้อมือสองสภาพใหม่มา เสียวเป่ยหนูใช้ไปก่อนนะวันหลังนะค่อยซื้อของใหม่ให้จ้า มู่จิงเจ๋อยังกลัวว่าเสียวเป่ยจะไม่ชอบใจทว่าเสียวเป่ยกลับเห็นเป็นของล้ำค่า ไม่ต้องหรอกค่ะขอบคุณคณะหนูชอบวิทยุเครื่องนี้มากไม่ต้องเปลี่ยนหรอกค่ะ พอมีวิทยุเพิ่มเข้ามา ทำให้ในบ้านยิ่งคึกคักเสียวเป่ยเปิดฟังทุกวันพูดเลียนแบบเสียงคนในวิทยุ เมื่อก่อนพอฟ้ามืดไม่มีอะไรให้ทำทุกคนจึงแยกย้ายเตรียมตัวเข้านอน ต่างจากตอนนี้หลังกินข้าวมื้อเย็นเสร็จทุกคนจะล้อมวงเข้ามานั่งฟังวิทยุด้วยกัน ยิ่งฟังมากก็ยิ่งดีได้เปิดโลกทัศน์ทั้งยังสามารถรู้ข่าวสารข้างนอก มู่จิงเจ๋อเองก็ได้ประโยชน์มากเช่นกัน เธอคิดถึงโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันจะตายอยู่แล้ว เวลาที่เซาฉีหยางอยู่บ้านก็จะร่วมวงฟังด้วยขณะที่ฟังก็จะถูกเสียวเป่ยถามไม่หยุด เรื่องราวในวิทยุมีมากมายเด็กๆยังไม่คุ้นเคย ตอนแรกเสียวเป่ยฟังตรงไหนไม่เข้าใจก็จะถามมู่จิงเจ๋อ อันไหนมู่จิงเจ๋อไม่รู้ก็จะบอกตามตรงว่าไม่รู้ตรงไหนเข้าใจถึงค่อยอธิบายให้เธอฟัง อธิบายเรื่องราวมากมายมีการอ้างอิงถึงวรรณกรรมและเรื่องเล่า ทำให้เด็กๆฟังแล้วยิ่งสนใจ ภายหลังเซาซีเซาหนานก็มาร่วมวง เซาตงจะถามบ้างนานๆครั้ง ช่องรายการสำหรับเด็กมีช่วงเล่าเรื่องที่ผู้ฟังทางบ้านส่งเข้าไป หลังจากนั้นยังบอกว่ายินดีให้ทุกคนส่งผลงานเข้าไป เซาซีปรึกษากับมู่จิงเจ๋อแล้วก็ส่งเรียงความของเขาที่คิดว่าเหมาะสมไปตามที่อยู่ที่รายการวิทยุบอกไว้ ช่วงที่กำลังยุ่งวุ่นมีผู้เฒ่าคนหนึ่งในหมู่บ้านตาย เขาอายุ แปดสิบ ปีอายุยืนยาวและมีความสุขตระกูลเจริญรุ่งเรือง จึงจัดงานศพฉลองตามความเชื่อเพื่อส่งวิญญาณหลังใช้ชีวิตยืนยาวอย่างมีความสุขสมบูรณ์ คนในหมู่บ้านตายคนที่มีความสัมพันธ์กันย่อมไปกันทั้งหมดแม้แต่เซาฉีหยางเองก็ลางานเตรียมตัวไปช่วยแบกโลงศพ ตอนที่มู่จิงเจ๋อและเซาฉีหยางพาเด็กๆไปงานศพก็พบกับมู่เสวียและถังมั่วหลิงที่ไม่ได้เจอนานแล้ว เมื่อมู่จิงเจ๋อเห็นพวกเขาก็รีบถามหลี่เจาตี้ แม่สกุลถังมาสู่ขอแล้วยังคะเมื่อไหร่พวกเขาจะจัดงานแต่งกันเหรอ ตามเนื้อเรื่องในนิยายสกุลถังน่าจะมาสู่ขอเร็วๆนี้แล้ว ไม่คาดว่าหลี่เจาตี้กลับส่ายหน้า ไม่ได้ยินข่าวนะ เอ๊ะ ยังไม่มาสู่ขออีกแปลกจัง บทที่สามสิบแปด เสียวอู่พูด ตามบทเดิมหลังถังมั่วหลิงจัดการกับมู่จิงเจ๋อและหลี่เจาตี้สำเร็จก็รีบมาสู่ขอ ความรู้สึกระหว่างคนทั้งสองยิ่งแนบแน่นมั่นคงอย่างรวดเร็ว แล้วทำไมคราวนี้ยังไม่มาสู่ขออีกนะ มู่จิงเจ๋อเหลือบมองพระเอกนางเอกนิยาย ไม่ทันได้เห็นอะไรตรงกันข้ามกลับถูกถังมั่วหลิงจับได้ สายตาของถังมั่วหลิงที่มองมาทางเธอดูประหลาด ทั้งผิดปกติและทอแววโกรธเคือง มู่จิงเจ๋อรีบหลบตาไม่มองต่อ ช่างเถอะเรื่องความรักของพระนางก็ปล่อยพวกเขาไป ตอนนี้เธอมัวแต่หาเงินดูแลเด็กๆไม่ได้ไปยั่วโมโหเสวีย แม้แต่หลี่เจ้าตี้กับมู่เถิงก็มัวขายซาลาเปายุ่งไม่ว่างก่อเรื่องไม่มีคนก่อกวนความรักของพวกเขาควรยิ่งราบรื่นสิ แป๊บเดียวมู่จิงเจ๋อก็เลิกสนใจเธอมองหาว่าตรงไหนต้องการคนช่วยก็เข้าไปช่วยงาน เธอกำชับเด็กๆซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอย่าวิ่งซนไปทั่ว มู่จิงเจ๋อถูกคนล้อมหน้าล้อมหลังอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวนี้ในที่สุดชื่อเสียงของเธอก็เปลี่ยนไปแล้วทุกคนต่างอยากผูกมิตรกับเธอ เดิมทีเสียวอู่ก็อยู่ข้างๆเธอตลอดอย่างว่าง่ายกระทั่งมู่จิงเจ๋อล้างมันฝรั่งเศสก็ไม่เห็นเงาเสียวอู่แล้ว สุดท้ายก็เจอเสียวอู่ฟังผู้เฒ่าเป่าปีส่วนหน้าอยู่ ปีส่วนหน้าใช้ในงานรื่นเริงจนถึงงานศพตามชนบทไม่น้อย เวลาชาวบ้านเชิญคนเป่าปีส่วนหน้ามาพอเริ่มบรรเลงเสียวอู่ก็ถูกเสียงดึงดูดมา เขาไม่ถือสาว่าเสียงหนวกหูนั่งยองๆมองดูอยู่ข้างหน้าดวงตาเป็นประกาย เสียวอู่ชอบฟังเสียงปี่ทุกครั้งที่หมู่บ้านเชิญแขก พอเป่าปี่ส่วนหน้าเสียวอู่จะต้องมานั่งอยู่ข้างๆเส้าชียังเห็นมู่จิงเจ๋อกระวนกระวายเขาถูจมูกพลางอธิบาย เสียวอู่เห็นมู่จิงเจ๋อก็ส่งยิ้มให้ยังคงนั่งยองๆไม่กระดุกกระดิก มู่จิงเจ๋อนึกถึงว่าเสียวอู่ในนิยายเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงระดับโลก เธอผงกศีรษะ ที่หลังจำไว้ว่าจะไปไหนให้บอกนะก่อนนะนึกว่าเธอหายไปไหนแล้ว ตกใจหมดเลย เมื่อเสียวอู่ได้ยินว่ามู่จิงเจ๋อตกใจก็ลุกขึ้นมาตบตัวเธอแปะๆปลอบใจ เสียวอู่อยากฟังมู่จิงเจ๋อก็ให้ฟังคอยดูเขาเป็นระยะ เธอตั้งใจมองเสียวอู่ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตัวเองถูกคนจ้องมองมาตลอดเช่นกัน เส้าฉีหยางเจอมู่เสวี่ยครั้งนี้ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่บ้าง แต่หลังจากนั้นก็ถูกมู่จิงเจ๋อกับเสียวอู่ดึงดูดความสนใจไปตั้งใจดูเธอเป็นระยะ เดิมทีถังมั่วหลิงมองมู่เสวี่ยแจกของที่ระลึกและพูดคุยอยู่ตลอด แต่แล้วมู่เสวี่ยก็พบว่าไม่รู้ว่าถังมั่วหลิงถูกมู่จิงเจ๋อดึงดูดความสนใจไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาแต่มองเธอ รอยยิ้มบนหน้ามู่เสวี่ยค่อยๆจางลงหลังจากกินข้าวและทักทายคนเสร็จแล้วเธอก็หันหน้าจะจากไป จากนั้นถังมั่วหลิงถึงค่อยรู้ว่าเธออารมณ์ไม่ดี เป็นอะไรไป ใครทำให้เธอไม่พอใจ นายตามฉันมาทำไม คิดอยากไปหามู่จิงเจ๋อก็ไปเถอะ มู่จิงเจ๋อ เธอพูดถึงหล่อนทำไม นายไม่ได้มองเธออยู่ตลอดเลยหรือไง เส้าฉีหยางเองก็ด้วยเฝ้ามองมู่จิงเจ๋ออยู่ตลอด ถังมั่วหลิงรู้สึกไม่เป็นธรรมมาก เธอไม่เห็นเหรือว่าฉันถลึงตาใส่มู่จิงเจ๋อต่างหาก คราวที่แล้วมู่จิงเจ๋อทำร้ายฉันฉันเลยถลึงตาใส่ มู่เสวี่ยฟังแล้วก็ยังไม่พอใจเงียบไปครู่หนึ่งก็พลันถามขึ้น เรื่องผ่านไปตั้งนานแล้วทำไมนายยังสนใจเธออีกล่ะ นี่ทำให้เธอใจไม่สงบและไม่มีความสุขนิดๆถังมั่วหลิงอึ้งทึ่มทื่อไปวูบหนึ่ง ฉันไม่ได้สนใจเธอฉันถลึงตาใส่เธอต่างหากนะ นั่นก็คือการให้ความสนใจถังมั่วหลิงถ้านายสนใจเธอวันหลังก็อย่ามาหาฉันอีก มู่เสวี่ยกัดปาก เมื่อก่อนป้าสะใภ้รองยังเคยถามฉันเกี่ยวกับนาย นายน่าจะเข้าตาเธอ คราวที่แล้วคนขับรถโดยสารในอำเภอมาสู่ขอเธอก็ไม่ตกลงคงกำลังรอนายอยู่ เธอพูดเหลวไหลอะไรหน้ามู่เสวี่ยนี่มันไปกันใหญ่แล้ว มู่เสวี่ยจ้องเขาอย่างไม่ยอมแพ้ ฉันไม่อยากถูกแย่งอีกแล้ว ถ้าจะถูกแย่งสู้ไม่มีตั้งแต่แรกดีกว่า นายไปซะเถอะ อย่าพูดเหลวไหล ถังมั่วหลิงพิจารณาตัวเองดูเหมือนว่าเขาสนใจมู่จิงเจ๋อมากเกินไปหน่อยจริงด้วย เมื่อบวกกับคำพูดของมู่เสวี่ยเขาก็ได้สติ มู่จิงเจ๋อพูดแบบนั้นก็เพื่อดึงดูดความสนใจเขา เขาเคยเจอลูกไม้เด็กๆพวกนี้มาแล้ว คือเกือบจะหลงกลเข้าแล้ว เสียวเสวี่ยวางใจเถอะทีหลังฉันจะไม่สนใจมู่จิงเจ๋ออีก จะไม่ใยดีเธอต่อให้เธอตายอยู่ตรงหน้าฉันฉันก็จะไม่เหลือบมองเธอช้ำสอง ถังมั่วหลิงสัญญากับมู่เสวี่ยเป็นมั่นเป็นเหมาะยังแอบสัญญากับตัวเองในใจ ด้านมู่จิงเจ๋อกำลังทั้งขู่ทั้งปลอบยังแอบหลอกล่อให้สัญญากับเสียวอู่ เสียวอู่หนูพูดสิจ๊ะ เธอต้องพูดฉันถึงจะเข้าใจนะ ขอแค่หนูพูดออกมาฉันจะรับปากหมดเลยดีไหม คนเป่าปีสวนหน้ากำลังจะไปแล้วเสียวอู่ตามเขาไปอย่างไร้เดียงสา พอเห็นมู่จิงเจ๋อก็ดึงมือเธอชี้นิ้วไปทางคนเป่าปี ในดวงตาแสดงความกระวนกระวาย มู่จิงเจ๋อเดาว่าเขาคงอยากฟังเสียงปีอีกเยอะๆถึงขั้นคิดจะเรียนเป่าปีแต่เธอทำเป็นไม่เข้าใจจงใจให้เขาพูดออกมา เสียวอู่เริ่มเผยท่าท่าร้อนรนแต่ก็ยังไม่อ้าปากพูด มู่จิงเจ๋อเสียใจปนเสียดาย เสียวอู่เธอไม่พูดฉันก็ไม่เข้าใจความหมายของเธอหรอกนะ เสียวอูเห็นคนเป่าปีสวนหน้ายิ่งเดินยิ่งจากไปไกลก็ตาแดงเรื่อทำท่าจะร้องไห้แล้ว ปกติเขาว่าง่ายอยู่เงียบๆน่ารักบ้องแบ๊วไม่ร้องให้งอแงเป็นเด็กดีจริงๆตอนนี้ที่จวนจะร้องให้อยู่รอมร่อคงจะต้องรู้สึกแย่มากแน่ แต่มู่จิงเจ๋อเม้มปากแน่นยังคงอดทนไม่ให้ตัวเองใจอ่อน เมื่อก่อนเธอเองก็หยอกล้อให้เสียวอู่พูดไม่น้อยแต่สุดท้ายก็อดใจอ่อนไม่ได้ไม่ได้บังคับเขาให้พูด ครั้งนี้เสียวอู่ชอบจริงๆสิ่งดึงดูดแรงกล้า ดังนั้นเธอจำต้องทำใจแข็งไว้ให้มากที่สุดไม่แน่อาจได้ผล ตอนนี้เขาอาจจะทุกข์ใจมากแต่ทั้งหมดนี้ก็เพราะหวังดีกับเขา ถ้าเธอไม่พูด พวกเราก็จะกลับบ้านแล้วนะ มู่จิงเจ๋อเห็นท่าทางยังไม่ยอมพูดของเสียวอู่ก็อดผิดหวังและทุกข์ใจไม่ได้ ถึงขั้นสงสัยในตัวเองว่าทำถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่อย่างนั้นทำไมเธอสอนเขาให้พูดตั้งเยอะ ตลอดสองเดือนกว่าแล้วเสียวอู่ก็ยังไม่เปิดปาก แบบนี้ถ้าจะไม่ดีแล้วยิ่งพูดได้ช้าก็จะยิ่งเสียเปรียบถึงที่สุดอาจถึงขั้นพูดไม่ได้ไปตลอดชีวิต ตอนแรกเสียวอู่หดหู่มาก หลังจากนั้นก็พบว่ามู่จิงเจ๋อเศร้าซึมท่าทางเสียใจมาก เขารับรู้ความทุ่มเทของมู่จิงเจ๋อในช่วงที่ผ่านมา เมื่อเห็นเธอเป็นแบบนี้เสียวอู่ก็ยิ่งทุกข์ใจ เขาคิดจะปลอบโยนมู่จิงเจ๋อไม่ใช่ความผิดของเธอ เป็นความผิดของเขาทั้งหมดเอง เขารีบอ้าปากหลังจากขยับปากอยู่หลายที ในที่สุดก็ส่งเสียงออกมาเบาๆ อย่า แค่คำเดียวกลับดูเหมือนต้องใช้ความพยายามสุดชีวิตเหงื่อผุดขึ้นเต็มใบหน้า ทีแรกมู่จิงเจ๋อนึกว่าหูฝาดเธอรีบนั่งลงยองๆจ้องเขา อย่าเศร้าเลย ภายใต้สายตาดีใจของมู่จิงเจ๋อในที่สุดเสียวอู่ก็พูดอีกสามคำออกมาจนได้ สื่อสารความคิดของเขาออกมา เขายังเลียนแบบท่าทางตอนที่มู่จิงเจ๋อปลอบเขาเมื่อก่อนตบบ่าเธอปุปุ ผมบอกว่าอย่าเศร้าเลย เพราะไม่ได้พูดมาตลอดซุ้มเสียงจึงแหบแห้งฟังแปลกแปร่งอยู่บ้าง แต่เสียวอู่พูดแล้ว เขาพูดแล้ว มู่จิงเจ๋อดีใจมาก อุ้มเสียวอู่ขึ้นมา เสียวอู่เธอพูดแล้ว ดีจริงๆเลย เสียวอู่เห็นมู่จิงเจ๋อดีใจในที่สุดก็ผ่อนคลายลง พูด ฉันพูดไว้แล้วเสียวอู่หนูพูดมา หนูอยากทำอะไร พูดมาได้เลยฉันรับปากเธอ เสียวอู่ตาเปล่งประกาย เรียน เขาทำท่าเป่าปีส่วนหน้าแล้วพูดเน้นคำว่าเรียนอีกครั้ง เสียวอู่ชอบปีส่วนหน้าอยากเรียนเป่าสินะ เสียวอู่พยักหน้าสุดแรงเกิด อื้อ ได้งั้นไปเรียนกันจ้า มู่จิงเจ๋อตั้งใจไว้เมื่อพูดแล้วก็ทำเลย บทที่สามสิบเก้า โจมตีจากข้างหลัง ทุกคนดีใจมากที่เสียวอู่พูดได้เสียวเป่ยถึงกับอุทานตรงๆ ที่แท้เสียวอู่ก็ไม่ได้เป็นใบ้จริงๆด้วย หลังจากนั้นก็เริ่มสอนเสียวอู่ให้เรียกพี่สาว เซาซีเองก็เป็นด้วยอีกคนให้เรียกพี่ชาย แล้วก็เริ่มตีกันว่าจะให้เรียกพี่สาวหรือพี่ชายก่อนกันแน่ สุดท้ายเซาตงก็เปิดปากพูดอย่างหาได้ยากสอนเสียวอู่เรียกพี่ชาย เซาตงรู้สึกผิดเรื่องการพูดของเสียวอู่อยู่บ้าง เนื่องจากเกรงว่าตัวเองจะสอนแล้วเสียวอู่พูดติดอ่างเขาจึงสอนเสียวอู่น้อยมากถ้าเขาคิดหาทางไว้กว่านี้บางทีเสียวอู่อาจพูดได้นานแล้ว ขณะคิดเรื่องนี้เซาตงพูดประโยคเรียกพี่ชายสั้นๆแต่ก็ยังพูดติดอ่างอยู่ดี เสียวเป่ยที่อยู่ด้านข้างกระทืบเท้าอย่างขัดใจ แต่เสียวอูกลับอมยิ้มมองเศร้าตงแล้วเปล่งเสียงเรียก พี่ใหญ่ คนที่เขาชอบมากที่สุดก็คือพี่ใหญ่ จากนั้นก็เริ่มเรียกขานเสียวอูเรียกพี่สาวอย่างว่าง่ายง้อเศร้าเป่ยสำเร็จ สุดท้ายเศร้าชีหยางก็อดเข้าไปร่วมวงไม่ได้บอกให้เสียวอูเรียก อา ผลคือเสียวอูไม่รีบเรียกแต่เรียกมู่จิงเจ๋อก่อน ไม่ใช่คำว่านะแต่ออกเสียงว่านะ ทีแรกยังนึกว่าเขาอุทานเสียอีก เศร้าชีหยางถูกเรียกเป็นคนสุดท้าย แต่เขาก็พึงพอใจมาก กลางดึกเศร้าชีหยางอดไปคุยกับพี่ชายไม่ได้ พี่รองพี่วางใจเถอะตอนนี้เสี่ยวอู่พูดได้แล้วนะแล้วก็ไม่ได้เป็นใบ้ ต่อไปชีวิตจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆผมจะปกป้องดูแลพวกเขาให้ดีเองครับ ส่วนคำว่าพวกเขามีใครบ้างรวมใครเข้าไปด้วยนั้นเขาไม่ได้พูด เสี่ยวอู่พูดแล้วมู่จิงเจ๋อก็ทำตามที่พูดวันถัดมาถือไข่ไปที่บ้านครูเป่าปีสัวหน้า ขอให้เขาช่วยสอนเสี่ยวอู่ อาจารย์เห็นเธอจริงใจและชอบเสี่ยวอู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงตอบตกลงทันที สองวันผ่านไปถึงตอนที่มู่จิงเจ๋อไปรับเสี่ยวอู่ แม้ว่าเขายังเด็กแต่ก็สามารถเลียนเสียงเป่าปีของอาจารย์ได้แล้วและยังสามารถคิดทำนองสั้นๆขึ้นได้เอง เมื่อเสี่ยวอู่เห็นมู่จิงเจ๋อมาก็ตาวาวับรีบโชว์สิ่งที่เขาเพิ่งเรียนมาทันทีเป่าปีใส่เธอ มู่จิงเจ๋อ เธอเหมือนกับได้ยินคำว่าไปไปเลย เธอมองท่าทางอวดความสามารถของเสี่ยวอูหลังจากนั้นก็นึกขึ้นได้ว่าตามเนื้อเรื่องในนิยายนักดนตรีเสี่ยวอูคนนี้ดูเหมือนเล่นได้ทั้งเปียโนไวโอลินเชลโลและอีกมากมาย ได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าชายแห่งวงการดนตรี เวลานี้เจ้าชายแห่งดนตรียังไม่มีตัวตนเป็นหนูน้อยปีส่วนหน้าอย่างสนุกสนาน เป่าปีส่วนหน้าเป็นเพลงบรรเลงในงานศพอย่างร่าเริงให้เธอ นี่คือจะส่งเธองั้นเหรอ มู่จิงเจ๋อสับสนมึนงงจู่ๆก็คิดถึงว่าแฟนเพลงของเขาจะทำหน้าอย่างไรเมื่อรู้ว่า เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่เขาเล่นเป็นคือปีส่วนหน้า และเพลงแรกที่เขาหัดเล่นก็คือเพลงบรรเลงงานศพ เธอไม่ได้บอกว่าปีส่วนหน้าไม่ดีแต่ประเด็นอยู่ที่ในใจของทุกคนรู้ว่าเสียงของมันใช้ในโอกาสที่พิเศษมากๆมู่จิงเจ๋อคิดเพ้อเจ้อวุ่นวายในหัวแต่ภายนอกกลับปรบมือชมเสี่ยวอู่ว่าเรียนรู้ใช้ได้หลังจากนั้นก็อดลูบผมเสี่ยวอู่ไม่ได้ นี่เป็นเรื่องที่เธอชอบทำมากที่สุดในช่วงนี้เส้นผมเสี่ยวอู่เป็นลอนสีน้ำตาลอ่อนเส้นเล็กนุ่มนิ่มให้สัมผัสที่ดีเป็นพิเศษ สามารถเยียวยาความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีมู่จิงเจ๋อถือโอกาสนี้ ลูบแล้วลูบอีก เสี่ยวอู่ก็ไม่ได้ไม่ชอบปล่อยให้เธอลูบเขาหน้าแดงขณะพูดว่า นะอยากเรียนขลุ่ยด้วย เนื่องจากการสนับสนุนของมู่จิงเจ๋อเสี่ยวอู่จึงรวบรวมความกล้าเอ่ยปาก ขลุ่ยไม้ไผ่ก็เป็นเครื่องดนตรีที่หาได้ในหมู่บ้าน เพราะมันสามารถทำด้วยตัวเองได้ราคาถูก ในหมู่บ้านก็มีผู้เชี่ยวชาญเป่าขลุ่ยไม้ไผ่อยู่ มู่จิงเจ๋อประหลาดใจวูบหนึ่งแล้วจึงพยักหน้า ได้ เรียนสิ เสี่ยวอูเรียนเป่าขลุ่ยไม่หยุดพักหลังจากนั้นก็บอกว่าอยากเรียนซอเออหู ซอเออร์หูเป็นเครื่องดนตรีที่ติดตลาดมีอยู่อันเดียวในหมู่บ้าน มู่จิงเจ๋อก็พยักหน้าอีก เสียวอูมุมานะแม้แต่ใบไม้ก็กลายเป็นเครื่องดนตรีของเขาแล้ว ใบไม้ใบเล็กๆเป่าออกมาเป็นเพลงไพเราะไม่ใช่ดนตรีที่ทุกคนเคยได้ยินแต่เป็นทำนองที่เขาคิดขึ้นเองแล้วเป่าไปเรื่อยเปื่อย คนในหมู่บ้านชอบฟังเวลาฟังแล้วรู้สึกสบายใจและเบิกบาน เสียวอูหัดเล่นดนตรีที่มีในหมู่บ้านจนเป็นหมด บางครั้งมู่จิงเจ๋อรู้สึกว่าพัฒนาการนี้ดูแปลกๆสักหน่อยแต่หลังจากนั้นก็โน้มน้าวตัวเองว่าดนตรีเชื่อมโยงกัน ใครบอกกันว่าต้องเล่นเปียโนเชลโลไวโอลินถึงจะสง่างาม ปี่ลั่วหน้าซอเออร์หูขลุ่ยไผ่เองก็ไร้เทียมทาน เป็นของตกทอดจากบรรพบุรุษเรียนไว้ก็ไม่เสียหาย หลังจากนี้ค่อยให้เสี่ยวอูเรียนเปียโนเชลโลไวโอลินก็ได้แล้ว เรียนให้เยอะๆเรียนมากก็ไม่ตายสักหน่อย ก่อนวันที่หนึ่งมิถุนายนซึ่งเป็นวันเด็กสากลมู่จิงเจ๋อไปพบครูประจำชั้นคนใหม่ของเสี่ยวเป่ย เขาถามเธอว่าคิดเห็นอย่างไรถ้าจะให้เสี่ยวเป่ยเข้าร่วมการแข่งขัน มู่จิงเจ๋อถึงค่อยรู้ว่าที่แท้ทางตำบลแจ้งว่าทุกโรงเรียนสามารถแนะนำเด็กสมัครรายการแสดงในวันเด็กได้ แข่งขันระดับตำบลก่อนแล้วสุดท้ายก็จะทำการคัดเลือกคนที่ได้อันดับหนึ่งไปเข้าร่วมแสดงในรายการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมของทางอำเภอ เดิมทีโรงเรียนคิดจัดกลุ่มร้องประสานเสียงแต่ทุกคนไม่เคยเรียนเละเทะวุ่นวาย อีกทั้งพวกเขาไม่มีชุดนักเรียนคนส่วนใหญ่เองก็ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ได้แต่ล้มเลิกความคิดไป ภายหลังจึงบอกให้เสี่ยวเป่ยรับหน้าที่เป็นตัวแทน โรงเรียนไปขับขานกวีเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเข้าร่วมจึงให้เธอปรึกษาผู้ปกครอง แต่เสี่ยวเป่ยไม่เคยถามมู่จิงเจ๋อเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ สาเหตุที่เสี่ยวเป่ยไม่บอกเพราะรู้สึกว่าท่องบทกวีในการแข่งขันไม่น่าจะชนะการไปแข่งขันอาจต้องซื้อเสื้อผ้ารองเท้าใหม่ ดังนั้นจึงคิดจะไม่ไป เพราะใช้เงินทองมากเกินไป มู่จิงเจ๋อจนใจอย่างยิ่งพูดยังไงดีเด็กไม่มีความคิดด้านการเงินไม่ได้แต่ถ้าคิดเรื่องเงินเกินไปตั้งแต่ยังเด็กเอาแต่คิดเรื่องประหยัดเงินก็ทำให้ผู้ใหญ่ไม่สบายใจ ก็แค่เสื้อผ้าใหม่ไม่ใช่หรือไงเรื่องเล็กน้อยมาก หนูก็รู้ว่านายเย็บเองได้ไม่แพงอยู่แล้วเพราะงั้นเข้าแข่งขันเถอะนะ ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรประเด็นอยู่ที่ได้เข้าร่วมต่างหาก การเข้าร่วมแข่งขันสามารถช่วยฝึกฝนความกล้าเพิ่มพูนประสบการณ์เรื่องอะไรจะไม่ไปล่ะ จริงๆแล้วในใจเสี่ยวเป่ยก็อยากไปเมื่อได้ยินดวงตาก็เปล่งประกายวิบวาบ งั้นงั้นหนูไปแข่งนะ เอาสิ แต่หนูรู้สึกว่าท่องบทกวีได้ไม่ดี งั้นเธอคิดจะทำอะไร หนูอยากทำสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านี้ สุดท้ายเสี่ยวเป่ยก็เข้าร่วมการแข่งขันแต่ไม่ขับขานบทกวีเธอคิดการแสดงเลียนเสียงขึ้นเอง เศร้าหนานเขียนเรื่องน่ารักให้น้องสาวเสี่ยวอู่ที่อยู่ว่างยังไม่เรียนหนังสือคนเดียวเข้าร่วมการแสดงกับพี่สาว มู่จิงเจ๋อเองก็สนับสนุนเธออย่างเต็มที่ ก่อนวันเด็กเสี่ยวเป่ยเข้าร่วมการแข่งขันในฐานะตัวแทนของโรงเรียนอาศัยคอนเทนต์แปลกใหม่ถึงกับได้ที่หนึ่งทันที เป็นตัวแทนของระดับตำบลไปแข่งขันที่อำเภอ เมื่อไปถึงตัวอำเภอถึงได้ทราบว่างานแสดงศิลปะและวัฒนธรรมครั้งนี้ทางอำเภอค่อนข้างให้ความสำคัญแม้แต่คนจากระดับจังหวัดล้วนมากัน ได้ยินว่าเด็กที่ทำได้ดีอาจได้เข้าเรียนในโรงเรียนศิลปะเป็นกรณีพิเศษ โรงเรียนศิลปะดำเนินการภายใต้สมาคมสถานีวิทยุกระจายเสียงมีคอร์สฝึกสอนดนตรีสำหรับเยาวชน แล้วยังมีชั้นเรียนเขียนอักษรวาดภาพศิลปะการเต้นถึงกับมีการสอนการแสดงและทักษะพิธีกร บ่มเพาะนักแสดงพิธีกรนักเต้นรุ่นเยาว์โดยเฉพาะ โรงเรียนกับรายการวิทยุร่วมมือกันเวลาจัดรายการงานเลี้ยงกลางคืนมากมายหรือแม้แต่งานเฉลิมฉลองเทศกาลอื่นๆล้วนติดต่อกับทางโรงเรียนศิลปะ เบื้องบนวางแผนเปิดวิทยาเขตที่ระดับอำเภอก็เพื่อมองหาเด็กที่ดูมีหน่วยก้าน คนที่ทำการแสดงได้ดี สามารถเข้าเรียนในโรงเรียนศิลปะได้โดยตรง หลังมู่จิงเจ๋อไปสอบถามมาก็ตื่นเต้นยินดี ยุคนี้เทียบกับยุคปัจจุบันไม่ได้ที่โรงเรียนศิลปะมีหลายแขนง ให้คุณเรียนได้ตามใจเวลานี้คิดเรียนเป็นเรื่องลำบากมาก ตอนนี้เท่ากับยามงีบหลับก็มีคนส่งหมอนมาให้การแข่งขันเริ่มขึ้นตอนค่ำกลางวันเป็นเวลาซ้อม บนเวทีมู่จิงเจ๋อเฝ้าดูไม่คลาดสายตา ไม่ง่ายเลยกว่าจะมีเวลาพักหลังจากส่งเสียวเปยกับเสียวอู่ที่ห้องหลังเวที เธอถึงค่อยมีเวลาไปเข้าห้องน้ำทีแรกเธอคิดจะไปซื้ออาหารเพิ่งทันได้ออกมาจากห้องน้ำเธอไม่ได้ระวังตัวก็ถูกคนจู่โจม ต่อให้ตีมู่จิงเจ๋อจนตายก็คิดไม่ถึงว่า ในที่สาธารณะแบบนี้จะถึงกับมีคนกล้าทำร้ายเธอท่ามกลางฝูงชนพลุกพล่าน กว่าเธอจะมีปฏิกิริยาก็เจ็บแปลบที่หลังคอหน้ามืดวูบหมดสติไปทันที